แล้วก็เจ็ดโลนะครับสู่หัวซาสวัสดี
นี่เขาบอกว่าเดือนหน้านะเขาจะให้สามพัน
คนไทยที่ใหญ่นักโลกด้วยนะครับอยู่กับผม
เขาจะให้ไปช็อป
ทีวีวันนี้ว่าทีวีไปนะ
ซื้อของ แต่ว่าต้องโหลด
ก็จะมานี่นะครับรีวิวปืน sniper
นี่ไง เที่ยวทั่วไทยใครได้
ปืนนี่คือผมก็ซื้อมานานแล้วปืนปลอมอันนี้อะไรยี่สิบบาทท่านผู้ชมนี่นะ
อะไรอีกเลย
นี่ครับ อ่านี่ครับเป็นปืนปลอมนะ ผม นี่นะปืนปลอมให้ดูเลย ผมก็จะมี ก็จะมีพวกของเล่นเต็มเลยนะครับ
ได้แล้วก็ได้อีกนะครับสำหรับพี่น้องคนไหนนะครับเคยได้โครงการอื่นๆรวมถึงโครงการ
เป็นมีดดาบ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทของโครงการเราไม่ทิ้งกันและเยียวยาเกษตรกรนะครับ
นี่ครับเป็นดาบ
โครงการนี้ไม่ใช่โครงการซ้ำซ้อนนะครับ
ก็มีอันนี้ด้วยคนเราด้วยคืออะไร
เช็คกันดีๆนะครับหลายหลายก่อนหลายคนนะครับพี่น้องหลายคนก็กังวลว่าจะได้เงินโครงการอื่นไหมนะครับตอนนี้รัฐบาลครับเขาก็มีโครงการนโยบายออกมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินนะครับการใช้สิทธิ์ซื้อของนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงการจ้างงานยังไงก็เช็คสิทธิ์ให้ดีนะครับ
AirPods ผมก็ซื้อต่อเขานะครับ อันละร้อย นะ โอ้ผมฝึกวาดรูปอันนี้อยู่ที่สุด เนี่ย ผมฝึกวาดรูปที่สุดในแบบ
และหากใครกำลังเดือดร้อนและต้องการฟังข้อมูลจากรัฐบาลนะครับก็สามารถมาฟังได้ด้วยการกด
พรุ่งนี้ผมก็จะถ่ายลงนะพรุ่งนี้ นี่เลยคลิปอยู่ไม่ได้แบบเป็นยังไงบ้างผู้ชม
ปุ่มติดตามและกดกระดิ่งนะครับ
นี่นะ ให้มีเสียงพัดลมก็ขออภัยกันด้วยนะเพราะ
เราจะมีการอัปเดตนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องข่าวในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือ
ผมนั่งนั่งเสียงพัดลมนะ
การเผยแพร่ต่างๆครับเราก็จะนำข้อมูลดีๆมาสรุปให้พี่
ก็เจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบาย